สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บักใส่เมาหุ่นน่ะ
ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ มื้อนี้พิกัดอยู่ทางบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่เด้อพี่น้องเอ้ย ปักหมุดทั้งพี่และมีควักงัวพญายจ้อยแม่ยายน้อย บ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ยหมู่พวกเพื่อนฝูง เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นว่าอยากเปิดราคาขายงัวว่าซั่น พูดเจ้าของเพิ่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มพุ่น ไปเบิ่งก่อน เพิ่นบ่ได้ปล่อยบ่ได้ น้ำเลี้ยงขังคอกเลยพี่น้องไงเพิ่นยากหลาย สองเท่าเลี้ยงงัว จะเปิดราคาขายออกท่านแดนคอกแล้วท่าน พี่น่ะงัวงัวงัวอยู่พี่เจ้าของงัว เจ้าของงัวกับงัวอยู่นำกัน สวัสดีครับแม่น้อยครับ
อ่า
สวัสดีครับ ใส่งัวตัวไหนปล่อยจะเปิดราคาขายอ่ะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ฮะ ขายแต่งัวผู้งัวแม่งัวโคม
งัวโคมกะขายงัวผูกะขาย
อ่าใส่ละ
นี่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 
โอ้งัวหลายตัวนี่ไหม โอ้ยเพิ่นบ่ได้ป่วยพี่น้องเอ้ยขังคอก สิพากันไปหาแก้เฟี้ยงว่าซั่นคนเฟี้ยงไม่งัวกินลุงอ้วนมาท่านพอดีพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ใส่ตัวหนึงแบบมึงนี่เตะ
เออแม่ค่ะนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
เพิ่นได้ยักเดือนจักปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าให้สองปี
โอ้งัวสิฮอดขวบแล้วเนาะเบิ่งเบิ่งท่าทางเบิ่งเขาเบิ่งนั่นเพิ่นแล้ว
นี่นี่ตัวหนึ่ง
แต่ว่างัวเพิ่นอยากขาดอำเลี้ยงจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยก็ธรรมดามันหลายตัว งัวช่วงหน้าฝนเพิ่นขังคอกก็บ่ค่อยได้ปล่อย
ไปคุณเอาข้าว
เมื่อเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มขุน เอาพันได้เว้าราคาดอกพี่น้องเบิ่งตัวสักวันหนึ่งตัวสองตัวนั่นตัวขาวบ่ตัวหนึ่งแง่หน่อย
แม่นจ้านี่ตัวหนึ่ง
เออนั่นตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งอยู่พี่
แต่ละตัวหนึ่งบันตัวสองตัวสาม อันนั้นขายตะเมียผัวบ่ขายบ่ถึงจังได
ลุกขึ้นลุกขึ้นขายหัวหัวก็ขาย
<laughs> ขายน้ำกัน
เออขายน้ำ
บ่ขายบ่ได้แม่แม่ทำมาขายต้องขายกันบ่
ขายน้ำกัน
โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวที่สาม
นี่ตัวที่สี่
ไอ้ตัวที่สี่
พี่พี่พี่
เอาอะไรมาดูเอาอะไรมาดู
ไปไปไป้
โอ เพิ่นจะขายงัวพี่น้องเอ้ยขายควายบักงัวบักเถิก เพิ่นว่ามันดื้อมันหลายตัวเลยมันลัดมา แลนมาหั่นมันมันพาหมูดื้อ
เลี้ยงบ่ไหว
เออเลี้ยงมาไหว สี่ตัวพี่น้องเอ้ย เปิดราคาขายไว้จะงัวเถิก ตำลักผู้อยากเข้าคอกเข้าฟาร์มขุนโอ้ไปตะเลี้ยงของเราอยู่มึงดูเถอะ ความสูงเพิ่นแต่ละตัวก็ห้วย ร้อยเศร้าสามสิบอยู่ มีแต่งัวผู งัวโคมก็ขายบ่เอ้ย
จ้ะเอาโค้งขาย
โอ้ มือนี้คือสิได้ขายดอกพี่น้อง เพราะว่าอันแม่บ้านพออยู่น้ำซุมือซุมือไม่แต่พอบ้านอยู่ พอบ้านตัดสินใจบ่ได้ ต้นบักหนึ่ง เออสี่ตัวพี่น้อง เอาอันสี่ตัวได้ว่าไว้หลายบ่ได้ยาย
มาตัวละสิบจ้า
เออห้องพานไว้ตัวละสิบ
แมน
โอ้สี่ตัวกับสี่หมื่นพี่น้องเอ้ย เออผู้ใดสนใจก็มาต่อรองเอาเด้อเดี๋ยวเราเสียเบอร์โทรไป มาว่าเอามันเล่าห้องพานไปซื้อดอก ต่อรองเลยเบิดมือแล้วว่ะ สี่ตัว เต็มควัก ใส่ตัวหนึ่งเลยโค้มหนึ่งเนี่ยย่ายข้างในละบัน คือว่าที่มีมีงัวโค้มพร้อม
พี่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 ตัวนี้
เอา
นี่นี่ อันนี้
โอ้ยขวักเพิ่นก็
อันนี้ก็
ขายขี่ได้ปีละหมื่นสองหมื่น
แม่นได้ขายขีดปีละสองหมื่นอยู่
เอ อเลี้ยงงัวขายขี่ครับตัวนี้นั่นบ่แม่นั่นบ่ใส่ลูกมันเด้
แม่น พี่ลูกเด้อพี่
เพิ่นเป็นงัวลูกใดลูกสองหรือลูกสามนี่
ลูกสาม ยัง
โอ
โอ้บ่แพงดอกกันบนแพงมันกะนั่นไว้ตัว
้
นี่นี่ลูกมัน
เออลูกเพิ่นได้ยักเดือนละยาย
ว่ามันได้สี่ห้าหกเดือนแล้ววะ
<laughs> ขายงัวให้ ไม่น้อยมันพอยัง จอยไม่น้อย
ตัวแม่
งัวแม่ย่างดี ดูได้ยักเดือนก่อนยาย
มันออกเดือน หาหกเดือนแล้วล่ะ
ห้าหกเดือนแล้วเนาะประมาณนี้
เออ เออ
เอาว่าไปควบในไรบ่ได้แม่ลูก
ว่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
จ้ะ
ห้องพานไว้เนาะ
จ้ะห้องไป
เทียพี่น้องเป็นต่อรอง เอาสรุปแล้วในมือนี้เปิดราคาขายงัวให้พ่อใหญ่จ้อยไม่น้อยพี่น้องทั้งบ้านหน่อยคู่หมู่สิบสี่ไปละ ตำบลนาหนังโพธิ์วิสัยหนองคายพี่น้องไอ้งัวเพิ่นเต็มคอกอ้างคอกคุณ พากันหาแก่ตะเพียงไม่กินมื้อนี้
ตัวแม่
เขาเจ้าสีเขานวดเขาดอ ว่าได้ปล่อยหรอกว่าท่านว่า ปล่อยเดี๋ยวมันสิไม่ผู้รัดซอย
แม่นนี้จ้ะ
เลี้ยงขังคอกอย่างเดียว ผู้ใดอยากได้งัวไปเขาคอกเขาฟาร์มขุนพี่น้องงัวผูซี่ตัว กับแม่หนึ่งอีกงัวแม่เลี้ยง ลูกเพิ่นก็งามงามนี่นี่เห็นบ่นี่งัวเลี้ยง ยาวอาดลาด งัวแม่ย่างดีนี่ ลงห้องไว้สิบเจ็ดว่าซั่นห้องพานไว้ โอ้นแม่เพิ่น ยืนเบิ่งอยู่เพิ่น เพิ่นอยากย้ายบ้านติเพิ่นอยากย้ายบ้านพูนพูนพี่น้องพุ่นแม่ขาวๆพุ่นนวลๆยาวอาดลาดเลยแม่นึงก็ได้ ออกไปบ่ได้พี่น้องงัวมันหลายขอโทษขออภัยหลายย่านลมขี่มัน แต่เจ้าของเพิ่นก็ไปกับเพียงหัวเขาเดี๋ยวพุ่นน่ะ เพิ่นห้องพานไว้ โค้แม่ลูกก็สิบเจ็ด งัวผูนอันนุ่มนี่ก็สี่ตัวก็สี่สิบ แล้วว่ามาต่อรองเอา ห้องแพงขายถือก เมาถือใจให้เมาทวันจะกลับเห็นแล้วว่า เจ้าของเพิ่นก็บ่ค่อยมักปานไหน <laughs> เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แบบมาถามข้าวเพิ่นซื้อเลย ที่ขายง่วยเพิ่นนำ หมู่พวก เอออ้างควักเพิ่นว่า แม่งัวเลี้ยงงัวแพรไว้ดีตัวหมอนี่ไหม นั่นนั่นเดี๋ยวลุงอ้วนจะ สู้มันเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่แม่นี่ นี่ละ โอ้แม่ สูงเงางัวเลี้ยง อาดลาดเลย แล้วห้องไปสิบเจ็ดไปหันแม่ลูกลูกคนไก่ทอแม่แล้ว ลูกแม่ย่างดีพี่น้องเอ้ย ไก่ทอแม่แล้ว บักเถิกอีกสี่เถิก แล้วห้องผ่านไปตัวละ หมื่น สี่ตัวกับสี่หมื่นตัว ต่อรองกับพี่น้องเอ้ยเราห้องผ่านไปซื้อดอก ยายน้อยเอ้ยบ่ให้เบอร์โทรระบาดเนี่ย สีลงคลิปปิดคลิปไว้ได้บาดเนี่ย มาฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเนี่ยให้มันโทรมาเนี่ยต่อรองเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดเขาคอกเขาฟาร์มขุนไว้นี่ สี่ตัวเดี๋ยวบักเถิกล้อๆนี่
บอกได้บอกเบอร์โทร
บอกลูก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ยายหน่อยประธานอสมบ้านในคู่หมู่สิบสี่ <laughs> อดีตประธานอสม <laughs> เออตำบลหน้าหนังโพธิพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ยเราว่าบ่แม่นประธานเด้อท่าน เออเราเศร้าแล้วเราเลี้ยงงัวอย่างเดียวเราว่า ไม่ยี่หน่อยพ่อใหญ่จ้อยโทรมาได้รวดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วว่า รับเบิด หอดย่ามจะขายฟ้ามาซื้อรถพี่น้องเอ้ย แต่ละย่ามเราไม่อยากขายเราบ่ขายดิ พี่ละถามมาโลดโทรมาโลด ขวกเราฟาร์มเราก็อยู่รอบ้านบ้านไกลหน้าหน้าไกลบ้าน โอ้มีแต่งัววัยรุ่นเราจะขายออกอยู่นี่ งัวนุ่มสี่ตัว งัวโค้มแม่เลี้ยงพี่ตาเลี้ยงอีกโค้มหนึ่งพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นการเปิดราคาซื้อขาย ให้พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัว นี่ละทั้งบ้านหอยคู่หมู่สิบสี่ หน้าหนังโพดวิสัยหนองคาย เปิดราคาขายอยู่คอกอยู่ฟาร์มเลยมือนี่เกือบว่าท่านเพิ่นกำลังสิไปหาเฟี้ยงไม่งัว เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนา เอาขอเป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำรวยๆผู้ใดก็ได้ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาสวัสดีครับขอบคุณครับ